ดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงแก่งกระจานนะคะ คนพาหลงนะคะทุกคน ดูดิ เขาสวยงาม
เชียร์ให้มากับผม ใครจะมาทัวร์ประเทศไทยออกมากับผม
มากับคนนี้นะคะ แล้วเขาก็จะพาเราหลง <laughs> นี่นี่นี่มากับคนนี้นะคะ นี่
ช้างต้าแท็กซี่
สางแท็กซี่สางต้าแท็กซี่เนี่ยนะคะ หลงแบบสุดยอดหลงเลยนะคะ จี พี เอส ก็พาไปแบบ ตอนนี้เราก็มาถึงแก่งกระจานจนได้นะคะ
อายอายเขาแน่
ถึงจะหลงยังไงเราก็มาถึงแก่งกระจานจนได้นะคะ ทุกคน ดูสิ ลงเรือนี่คนละเท่าไหร่คะ
เหมาลำหก
ลำละสามร้อย ฮะ
เหมาลำ ลำหกร้อยบาท ให้อาหารลิงก็อะไรได้
นี่ สวยไหมทุกคน นกเงือก นกเงือก ตอนนี้ก็มาถึงแก่งกระจานแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าหลงออกจากสวนอินทผลัมก็มาแก่งกระจาน แต่ก็แบบหลงหลงทาง สวยไหมทุกคน แก่งกระจานน้ำน้ำน้อยมาก น้ำลด ดูสิ น้ำลด น้ำ น้ำไม่มีเลยอะน้ำแห้งนะ ปีนี้น้ำแห้งเนาะ ชอบหมอกอ่ะ หมอกควันอย่างสวยเลย โอ้ สวยสวยสวย สุดยอด อากาศดีดีเย็นมากเลยอะอากาศอย่างเย็นเลย แบบว่าไม่ร้อน อากาศดีมาก มาที่ร้านอาหารนะคะทุกคนดู สามารถเอารถลงไปข้างล่างได้นั่นนะ แล้วก็มีเรือนะคะทุกคน เหมาลำ สวยงามมาก สวยงาม สวยงาม สวยงามจริงๆ สวยงามจริงๆเลย ชมวิวแก่งกระจาน อย่างสวย สังคมก้มหน้า คนเยอะอยู่นะทุกคนดูดิ ร้านอาหารเขามีคนเยอะอยู่ มาแล้ว ต้มยำปลาคังทำไมช้างไม่กินปลาช้างถึงไม่ฉลาด
ซดน้ำได้ผม
มันกินแต่น้ำ
นี่แหละดูดิทุกคน
มัน เบื่อก้าง
โอ้ไม่มีก้างปลาเนี่ย ต้มยำปลาคัง ปลาคัง
มี
มาอีกหนึ่งอย่าง ผัดผัก แซ่บ ผัดชา มาอีกแล้วค่ะ ผัดชาปลาคัง ผัด ผัดชา ผัดชาปลาคัง เนาะ
กินอ่ะ
โอ้ อาหารทุกคนมาครบแล้ว
น่ากินที่สุด
นี่คือผัดกะเพราหมูสับ นี่คือผัดผักกูด นี่คือผัดชาปลาคัง นี่คือต้มยำปลาคัง วันนี้ปลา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  เสียไม่กินปลานะคะ เนี่ย เสียนี่ไม่กินปลานะคะ เขาเรียกเสียทั้งวันเลยเมื่อวานเนี่ย
ไม่อะ
เสียบอกว่าเสียไม่กินปลา นี่ทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดอาหารไทยเลย น่ารับประทานมากเลย
อืม
เสียเขาไม่กินปลา
อร่อยมาก
ร้านนี้อร่อยเนาะร้านอะไรนะ เพชรอะไรนะ
ร้านเขื่อนเพชรหรือแก้งเพชรอะไรเนี่ย
เออ
แก้ว ร่วนนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ปลาคังแหละน้ำมันเนี่ยโอ้โห
รสชาติต้มแซ่บ
ต้มแซ่บแซ่บไหม แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเวอร์
อืมแซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์นะเธอ แซ่บเวอร์นะเธอจ๋า อันนี้ก็แซ่บไปช้าง หมูผัดเนี่ย
อร่อยอยู่
ลองชิมดูแกงหมูผัด
หรือว่าหิว
ที่ว่านั่นแหละเธอนั่นแหละพาหลง หลง
อร่อยอร่อยจนหลง
อร่อยหลง ยังดีนะไม่มาเจอร้านอาหารอร่อย <laughs> มาเจอร้านอาหารไม่อร่อยแล้ว
ผัดกะเพรา
ทุกคนผัดกะเพราอร่อยมาก โหร้านนี้สุดยอด ยกโป้งให้เลย
เพราะว่าฉันหิว
อร่อย
เพราะว่าฉันหิวเนี่ย
ทุกอย่าง สุดยอดอาหารสุดยอด ใครมาเขื่อน ต้องมากินร้านนี้ เรื่องจริง สั่งที่ไหน
เดี๋ยว เอาไปให้หมดอ่ะ
ไม่เห็นเลย สั่งใหม่ดูสิทุกคนข้าวหนึ่งโถพวกเราต้องสั่งข้าว
ข้าวเปล่าก็อร่อยแล้ว บอกกินข้าวเปล่าก็อร่อยแล้ว
เนี่ย เอาข้าวโถน ข้าวเปล่าก็อร่อยอ่ะ
แบบดูสิเขาให้อยู่เนี่ยนะ ดูดิทุกคนแบบจานนะ
เน้นเนื้อ
มันจะเน้นเนื้อทั้งนั้นเลย ชิมยังไม่แจง
ยัง
ภาษาน้อง ไม่ต้องรีบเรากินได้เขาไม่ไล่เรา อืม อร่อย
แต่ผมว่าไอ้ไอ้ที่จะไล่อะฝน ลงเม็ดใหญ่แล้วเนี่ย
อืม ฝนตกอ่ะ
มันกินข้าวกลางสายฝน
ตอนนี้ฝนตกทุกคน เฮ้ย นี่ฝนตกเนี่ยทำไงเนี่ย ทำไงอ่ะ
กินข้าวกลาง
เราย้ายเข้ามาข้างในนะคะทุกคนฝนตก ฝนตกเราก็เลยย้ายเข้ามาข้างในโอ้ย กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน กะเพราก็สุดยอดเลยนะ
ไม่ใช่ว่ากะเพราอร่อยทุกร้านนะ
อืม กะเพรานี่หายากเลยบางทีบางคนทำแบบนั่นแหละ เอาคนหายแล้ว
ยังยังอยู่ ผมเพิ่งหนีมาเมื่อกี้
กะเพราให้ฟัง
กินข้าวเยอะเลยเนี่ยวิชา
อร่อย
อร่อย
ของโปรดเนี่ยกะเพรา
เปล่าเมื่อเช้าไม่ได้กินมา กินเผื่อกลางวันด้วยกินต่อ
พี่ก็ไม่ได้กินนะ แต่ยังดีเราได้กินอินทผลัม
อินทผลัมมันยอดข้าว
กินกลับเยอะๆนะเนี่ย โอ้โหกินเป็นน้ำอะไรวะเนี่ย
ไม่
แต่น้ำกิน
อาจารย์ไม่กินนี่เหรอ
อร่อยน้ำต้มยำ
กินนี่เหรอ
อร่อยต้องเบิ้ล
อืม พอแล้วพอแล้ว แล้วพี่ไม่เคยกินข้าวเบิ้ลแบบนี้เลยนะเนี่ย โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย